5 หน่วยข่าวกรองที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก 1. CIA สหรัฐ ก่อตั้งเมื่อปี 1947 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มีบทบาททั้งสืบข่าวและแทรกแซงการเมืองต่างประเทศ เช่นโค่นรัฐบาลอิหร่านปี 1953 และชิลีปี 1973 ในสงครามเย็น CIA คือกำลังหลักต้านโซเวียต และต่อมาเป็นหัวใจในการล่าอุสมาบินลาเดน แม้ทรงอิทธิพลแต่ก็ถูกวิจารณ์เรื่องการทรมาน การใช้โดรนสังหาร และการแทรกแซงอธิปไตยของประเทศอื่น 2. Mossad Israel ชื่อเสียงระดับโลกจากการลักพาตัวอดอล์ฟ ไอชมัน อดีตนาซี และปฏิบัติการ Wrath of God ตามล่าผู้ก่อการร้ายหลังโศกนาฏกรรมมิวนิก 1972 Mossad เชี่ยวชาญด้านต่อต้านก่อการร้าย และการลอบสังหาร แม้ถูกวิจารณ์เรื่องโหดเหี้ยม แต่ยังเป็นหน่วยข่าวกรองที่ศัตรูทั่วโลกเกรงกลัวที่สุดหน่วยหนึ่ง